รัฐบาลเร่งศึกษามาตรการปรับปรุงผังเมืองเพื่อลดความแออัดของชุมชนและรองรับการลงทุนของภาคอุตสาหกรรมควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม นายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีและโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่านายกรัฐมนตรีได้เร่งรัดให้กระทรวงการคลังติดตามการเบิกจ่ายงบประมาณของภาครัฐโดยเฉพาะงบลงทุนขณะเดียวกันได้ขอให้หน่วยงานต่างๆตรวจสอบการใช้งบประมาณให้เป็นไปตามเป้าหมายซึ่งจะเป็นเครื่องมือในการกระตุ้นเศรษฐกิจนอกจากนั้นนายกรัฐมนตรียังได้สั่งการในการประชุมคณะรัฐมนตรีโดยให้ทุกหน่วยงานเชื่อมโยงข้อมูลเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับประชาชนขอรับสิทธิ์ต่างๆเช่นเงินช่วยเหลือจากภาครัฐนอกจากนี้ยังได้สั่งการให้กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งศึกษามาตรการขยายตัวของเมืองและปรับปรุงผังเมืองเพื่อลดความแออัดของชุมชนและรองรับการลงทุนของภาคอุตสาหกรรมควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม นายจิรายุยังกล่าวถึงการอนุมัติงบประมาณเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบอุทกภัย โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เสนอให้พิจารณาอนุมัติงบกลางประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อเป็นงบฉุกเฉินพิเศษวงเงิน 2,500 ล้านบาทแบ่งเป็นวงเงิน 1,570 ล้านบาทเป็นโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวของเกษตรกรผู้ประสบภัยซึ่งเริ่มดำเนินการตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงเดือนกันยายน 2568 โครงการสกัดการระบาดของแมลงศัตรูพืชการสนับสนุนพันธุ์พืชและการสนับสนุนปัจจัยในการผลิตที่ประสบอุทกภัยในปี 2567 ถึง 2568 งบประมาณ 421 ล้านบาทในส่วนที่เหลือเป็นการฟื้นฟูอาชีพเกษตรกรโครงการส่งเสริมทางเลือกด้านประมงและการปรับระดับพื้นที่เกษตรกรรมและการฟื้นฟูพื้นที่ที่น้ำท่วมรวมถึงโครงการซ่อมแซมเครื่องมือเครื่องจักรทางการเกษตรหลังน้ำท่วม